ค่ะสำหรับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวและตำนานของเมืองลับแล เชื่อกันว่ามีสิ่งที่ลี้ลับและลึกลับอาถรรพ์ในป่าดงลึก ค่ะกราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ เมืองโบราณดงละคร หรือว่าดงละคร ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมือง ซึ่งห่างจากตัวเมืองนครนายก ห่างประมาณ 12 กิโลเมตร ชื่อดงละครนี้เป็นชื่อมาจากตำนานพื้นบ้าน และได้บอกเล่าเอาไว้ว่า ในคืนวันพระ หรือว่าวันเพ็ญเต็มดวง ซึ่งชาวบ้านนั้นจะได้ยินเสียงปี่พาทย์แว่วมาตามสายลม แต่หาที่มาของเสียงดนตรีไม่ได้ ชาวบ้านจึงเรียกเมืองแห่งนี้ว่าเป็นเมืองดงละคร คือดงที่มีเสียงละคร หรือว่าเมืองลับแลนั่นเอง โดยได้เล่าขานกันว่า ที่ภูเขาหรือที่ชายป่าตีนเขาในวันพระ ช่วงเวลาค่ำคืนนั้น จะได้ยินเสียงผู้คนหญิงชาย และเด็กเล็ก อีกทั้งมโหรีปี่แตรดังก้องสนั่นป่า กลิ่นดอกไม้ก็ลอยลมมาแต่ไกล เหล่านางฟ้าหรือผีบังบดก็เก็บดอกไม้บูชาพระ แล้วคุณล่ะ คิดว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ชาวบ้านต่างก็รู้กันทั่วว่า ดงละครเป็นเมืองลับแล โดยที่เป็นถิ่นของผู้มีกายทิพย์ประเภทหนึ่ง มีลักษณะท่าทางการแต่งตัว และได้แต่งเหมือนกันกับชาวโลกมนุษย์เรา โดยที่ได้อาศัยอยู่ในโลกด้วยกันกับพวกเรา เพียงแต่อยู่ในอีกมิติหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งในการดำเนินชีวิตของพวกเขานั้น เขาก็อยู่อาศัยคล้ายๆกับมนุษย์ มีทั้งการทำไร่ไถนา ทำการเกษตร ทำงานหัตถกรรม และการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอาการที่พวกเขาทำนั้น ก็ได้ทำไปอย่างงั้นๆ ทำไปเพราะแรงแห่งกรรม ทำอยู่อย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้ผลผลิตอะไรจากการกระทำ อย่างการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่อย่างนั้น ก็คงเลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดกรรม หมดกรรมเมื่อไรก็จะเลิกเลี้ยงวัว นี่ก็คือชีวิตความเป็นอยู่ในโลกของพวกบังบด ซึ่งความเป็นอยู่ของพวกเขานั้น ก็ไม่ได้ดีขึ้นหรือว่าเลวลง คืออยู่กันอย่างนั้น แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ยังดีกว่าพวกเปรตหรืออสุรกาย แต่ก็ไม่ดีเท่ากับพวกเทวดาที่ได้สถิตตามต้นไม้ ในดงละครทุกคืนในวันพระ ซึ่งจะมีเสียงมโหรีปี่พาทย์บรรเลง โดยที่คิดว่าในวันพระประตูหรือทางเชื่อมระหว่างมิติน่าจะเปิดออก เลยทำให้สองภพมาเจอกันได้ ซึ่งในจังหวัดนครนายกนั้น มีสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง โดยที่เป็นเมืองโบราณ มีซากเมืองเป็นป่ารกชัฏ มีการปรับปรุงบางส่วนจึงทำให้น่ากลัวน้อยลง เมื่อเทียบกับในอดีต และมีการขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรว่าเป็นเมืองดงละคร โดยที่สถานที่แห่งนี้ในเวลาเดือนเพ็ญจะมีเสียงมโหรีบรรเลงเพลงโบราณแว่วมา เหมือนกับว่ามีการแสดงละครใน มีผู้คนพยายามไปสืบเสาะดูว่าเพลงลอยมาจากที่ใด แต่ก็ไม่พบอะไรเลย แต่ในการที่มีเพลงมโหรีแว่วมานี่เอง ชาวบ้านจึงได้เรียกว่าดงละคร และใน3 เดือนที่ผ่านมานั้น ผมได้สนใจเรื่องนี้ จากนั้นผมจึงได้ขับรถยนต์ลุยเข้าไปกลางดึก โดยที่เข้าไปท่ามกลางป่ารกชัฏ ที่เชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ จึงได้ขับรถเข้าไปใจกลางป่าอันน่ากลัว ในเวลาประมาณ3 ทุ่ม ข้างทางก็มีแต่ความมืดสนิท คนที่ประสาทอ่อนก็คงไม่กล้าเข้าไปแน่ๆ พอถึงใจกลางพื้นที่ที่น่ากลัวนั้น ผมก็ได้ดับเครื่องและก็ปิดไฟดับสนิท โดยที่มองเห็นแต่ความมืด และก็ทำจิตว่า ถ้าในบริเวณนี้มีวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ ก็ขอให้ออกมาคุยกัน เรายินดีที่จะช่วยพวกท่าน และหลังจากนั้นก็มีร่างเงาของหมู่คนได้ลอยมาอย่างช้าๆ ลอยมาจากแนวป่าเบื้องหน้า พอมาใกล้ก็เห็นว่าเป็นกลุ่มคนในชุดโบราณประมาณ8 คน โดยที่เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย จากนั้นจึงได้สอบถามกันทางจิต เพราะภาษาโบราณคงไม่กระดิกหูทั้งสองฝ่าย และก็ได้ความว่าที่นี่หัวหน้าเป็นผู้หญิง ได้รับคำสั่งจากนครหลวง หรือว่านครธมได้มาสร้างเมืองเพื่อขยายอาณาจักร เพื่อจัดหาธัญญาหารส่งเข้าเมืองหลวง โดยที่มาทำการก่อสร้างได้ประมาณ3 ปี แต่ก็ยังไม่ทันเรียบร้อย ก็เกิดโรคระบาดทางน้ำ และเกิดโรคหากิน หรือว่าอหิวาตกโรค ซึ่งผู้คนก็ตายเกือบหมด จาก700 คนก็เหลือไม่ถึง100 คน จึงต้องทิ้งเมืองกลับนครไป วิญญาณคนที่ตายนั้นก็ยังคงอยู่ที่นี่ และรอคอยคนที่มีวิชามาช่วยปลดปล่อย พวกเราได้มาจากในวัง จึงได้เล่นเครื่องบรรเลงเพลงมโหรีได้ เพื่อการรอคอย พวกเราก็ดีใจที่ท่านมา เรารู้ว่าท่านช่วยเราได้ หลังจากนั้นผมจึงพูดขึ้นว่า เรามีความตั้งใจที่จะช่วยพวกท่าน แต่สิ่งแรกที่ปรารถนาคืออะไร และพวกเขาก็ได้ตอบว่า ตอนที่โรคหาระบาดนั้น พวกเราหิวน้ำมาก จนกระทั่งบัดนี้ จึงอยากขอน้ำสะอาดก่อน และขอให้แผ่บารมีปลดปล่อยพวกเราด้วย จากนั้นผมจึงได้บอกพวกเขาไปว่า ผมได้รับรู้แล้ว และจะมาอีกครั้งในอีก2 วันข้างหน้า เมื่อได้ครบกำหนดวันแล้ว เราก็ได้ชวนสมาชิกชมรมอีกคนมาด้วยกัน โดยที่ได้ซื้อน้ำสิงขวดกลางใส่เต็มท้ายรถ และก็ได้มาตอนกลางวัน จากนั้นก็ได้ขับรถวนหาสถานที่ก็พบว่ามีศาลาโล่งอยู่แห่งหนึ่ง จึงได้เข้าไป และก็พบว่ามีคนมาถวายพระพุทธรูปขนาดเล็ก และตัวละครนางรำเกือบ500ตัว เพื่อให้สมกับเป็นดงละครนางรำ ส่วนพวกเรานั้นก็ได้ทยอยเปิดขวดน้ำทุกขวด แล้วจึงได้อัญเชิญพลังของพระพุทธบารมีอันศักดิ์สิทธิ์เข้าลงในน้ำทุกหยด เพื่อเพิ่มกำลังในการปลดปล่อยวิญญาณ เมื่อเรียบร้อยแล้วจึงได้กล่าวอัญเชิญวิญญาณทั้งหลาย ที่ได้รอคอยอยู่ทั่วดงละครให้มา เพราะเราได้เอาน้ำมาให้แล้วตามที่สัญญาเอาไว้ และทันทีที่กล่าวจบแล้ว วิญญาณเล็กๆ ที่เรืองแสงเหมือนหิ่งห้อยนับร้อยๆตัว ก็ได้บินลอยวนมา แล้วก็จุ่มตัวลงในขวดน้ำทุกขวด เหมือนกับผึ้งโฉบลงดอกไม้เพื่อจะดูดน้ำหวาน และก็ได้บินวนมารอบๆตัวของพวกเราเพื่อแสดงมุทิตา จากนั้นก็ค่อยๆลอยขึ้นฟ้า จางหายไปจนหมดสิ้น โดยที่ใช้เวลาไม่เกิน10 นาที และหลังจากนั้นเราสองคนที่ไปด้วยกันนั้น ก็รู้สึกอิ่มใจที่ได้ช่วยให้วิญญาณที่ทนทุกข์ทรมาน และอยู่มาหลายปีได้ไปผุดไปเกิดเสียที ส่วนข้างศาลาที่ว่าที่พบว่ามีต้นไม้ใหญ่ จึงได้เพ่งพบว่ามีเทพารักษ์สององค์ดูแลอยู่ จากนั้นก็ได้สวัสดีเข้าไป และถัดไปนั้นก็มีบ่อน้ำเก่าลึกลับ ที่มีร่องรอยว่ามีคนมาตัก จากนั้นจึงได้ก้มลงมอง สัมผัสได้กับพลังที่ดีมาก จึงขอแสดงความเคารพ ขอให้แสดงตนปรากฏว่าเป็นพญานาค ซึ่งมีอายุมากจนตัวเป็นสีขาว จากนั้นเขาก็ได้บอกว่า บ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ และเขาก็มาเฝ้าอยู่นานแล้ว พอได้หันไปดูจึงได้เห็นป้ายที่ทางการทำเอาไว้ โดยที่อธิบายไว้ว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนน้ำมนต์ ผู้ใดได้ดื่มกินจะหายจากโรคได้ และเป็นแหล่งน้ำที่ตักน้ำส่งเข้าสำนักพระราชวัง ในโอกาสที่มีการทำน้ำสงที่ศักดิ์สิทธิ์ตลอดมา สำหรับในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อให้ฟัง จากนั้นจึงได้ขับรถออกมาด้วยความสบายใจ ที่พวกเราได้ช่วยวิญญาณ และก็มีความเชื่อว่าตั้งแต่บัดนี้ต่อไป จะไม่มีใครได้ยินเสียงบรรเลงมโหรีอีกต่อไป และดงละครนั้นก็คงจะเป็นตำนานต่อไปอีกนานแสนนาน ที่บ้านดงละคร ตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ได้พบแหล่งโบราณคดี ที่มีคูน้ำและคันกำแพงดินล้อมรอบแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านดงละครนั้นได้เรียกพื้นที่บริเวณแหล่งโบราณคดีว่า สันคูเมือง หรือบางคนก็เรียกตามนิทานพื้นบ้านที่เล่าต่อกันว่า เป็นเมืองลับแล ส่วนนักวิชาการโดยทั่วไปนั้น ก็จะเรียกให้เป็นที่เข้าใจกันง่ายๆว่าเมืองดงละคร ลักษณะโดยทั่วๆไปของแหล่งโบราณคดีเมืองดงละคร ยังมีแนวคูเมืองและกำแพงเมืองสภาพสมบูรณ์ ล้อมรอบพื้นที่ ซึ่งจะเป็นรอบวงรีขนาดยาวประมาณ 700 เมตร และกว้างประมาณ 600 เมตร โดยที่มีทางเข้าสู่พื้นที่ในแนวกำแพงหรือประตู 4 แห่งที่ 4 ทิศ และชาวแถบนั้นก็จะเรียกชื่อว่าประตูเหนือ ประตูใต้ ประตูตะวันออก และประตูตะวันตก ส่วนพื้นที่ภายในเมืองดงละคร ปัจจุบันก็เป็นสวนผลไม้ชนิดต่างๆ ซึ่งมีบ้านเรือน 5-6 หลัง และได้อยู่กระจายกันอยู่ห่างๆ พระครูศรีมหาโพธุนารักษ์ได้กล่าวถึงเมืองดงละครเอาไว้ ในวารสารโบราณคดีปีที่ 1 ฉบับที่ 4 ได้กล่าวเอาไว้ว่า เป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีและสมัยขอม ทั้งท่านยังกล่าวอีกว่ามีนิทานเกี่ยวกับประวัติของเมืองดงละคร ในชุมนุมพระบรมราชาธิบายในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีใจความย่อว่า ในสมัยเขมรหรือว่าขอมโบราณ ยังครอบครองดินแดนส่วนด้านทิศตะวันออกของประเทศไทยอยู่นั้น โดยที่กษัตริย์เขมรได้ครองราชสมบัติทรงพอพระทัยในการมีพระสนมเป็นผู้ชาย และพวกอำมาตย์เสนาบดีจึงได้แสวงหาชายรูปงามในเมืองเขมร เพื่อมาถวายอยู่งานตามพระราชอัธยาศัย ซึ่งถือว่าเป็นความชอบในราชการส่วนหนึ่ง โดยที่พวกอำมาตย์เสนาบดี จึงได้แข่งกันหาความชอบ โดยที่จะแสวงหาชายรูปงามเข้าไปถวาย จนกระทั่งชายรูปงามในเมืองเขมรหมดตัว ซึ่งมีอำมาตย์ผู้หนึ่ง ได้สอดแสวงหาชายรูปงาม โดยที่ได้ในดินแดนไทยไปถวาย พระนางทรงได้โปรดปรานมาก แต่ชายรูปงามคนนั้น ไม่ต้องการจะเข้าไปอยู่ในพระราชวังหรือนครขอม พระนางเธอจึงได้ส่งเจรจากับไทย ขอสร้างเมืองขึ้นในดินแดนไทย จากนั้นฝ่ายไทยก็ยินยอม พระนางจึงได้โปรดให้สร้างเมืองขึ้นที่ดงละคร และพระราชทานให้พระสนมชาย โดยที่จะเห็นได้ว่าจากตำนานและนิทานพื้นบ้าน จะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของความเชื่อว่า เมืองดงละครนั้นเป็นเมืองสร้างสมัยหรือว่าขอมโบราณ ซึ่งเป็นชื่อทั่วไป ที่ชาวบ้านใช้เรียกในสมัยอดีตในประเทศไทย แต่ถ้าจะพิจารณาตามวิชาการโบราณคดีแล้ว แหล่งโบราณคดีประเภทที่มีคูน้ำ หรือว่าคันดินล้อมรอบในประเทศไทย ส่วนใหญ่ก็มักจะพบกับโบราณวัตถุ ที่ได้กำหนดอาศัยจากรูปแบบศิลปะได้ว่า มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 และได้เรียกกันว่าศิลปะแบบทวารวดี เพราะฉะนั้นจึงได้เชื่อกันว่า แหล่งโบราณคดีเมืองละครก็น่าจะเป็นเมืองสมัยทวารวดี โดยที่มีงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวพันถึงดงละครชิ้นหนึ่ง คืองานวิจัยเรื่องเมืองโบราณบริเวณชายฝั่งทะเลเดิมของที่ราบภาคกลางประเทศไทย การศึกษาตำแหน่งที่ตั้ง และภูมิศาสตร์สัมพันธ์ โดยอาจารย์ทิวาสุภจัญญา และอาจารย์ผ่องศรีวนาสินจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยที่ได้เสนอว่าในช่วงสมัยราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 พื้นที่บริเวณดงละครนั้นเป็นเกาะอยู่ในทะเลของอ่าวไทยสมัยนั้น และการศึกษาทางโบราณคดีเพื่อตรวจสอบเรื่องราวแหล่งโบราณคดีดงละคร โดยที่การขุดค้นนั้นก็มีอยู่2 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2515 และในครั้งที่สองนั้น ในระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2529 นี้เอง และหลักฐานทางโบราณคดีที่ได้พบจากการขุดค้นนั้น ส่วนใหญ่ก็ได้แก่เศษภาชนะดินเผา ซึ่งประเภทที่เด่นก็คือ เศษจากภาชนะแบบที่บริเวณส่วนไหล่ภาชนะหักมุมเป็นสัน โดยที่ได้ตกแต่งด้วยลายเชือกทาบที่บริเวณส่วนล่างของภาชนะ และภาชนะดินเผาตกแต่งด้วยลายประทับรูปดอกไม้ รูปหงส์อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ซึ่งภาชนะแบบนี้ก็จะพบเสมอในแหล่งโบราณคดี สมัยทวารวดี หรือโบราณวัตถุอื่นๆ ที่พบที่ดงละครก็ได้แก่ ลูกปัดแก้ว ลูกปัดหิน ตะคันดินเผา ตะกั่วเส้นกลม หรือทำเป็นห่วงเล็กๆ และในการขุดครั้งที่สองนี้ ยังมีหลักฐานสำคัญประเภทหนึ่ง ที่ได้พบในระดับบนๆ ของชั้นดินที่อยู่อาศัย ในสมัยโบราณที่ในเมืองดงละคร นั่นก็คือเศษภาชนะเคลือบสีฟ้าของเปอร์เซีย โดยที่มีอายุราวประมาณคริสตศตวรรษที่9ถึง10 หรือราวประมาณพุทธศตวรรษ19ถึง16 ซึ่งเศษภาชนะเคลือบของเปอร์เซียได้เคยพบมากที่สุดก็คือในภาคใต้ของไทย ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่แหลมโพ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเกาะคอเขา อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา นอกจากนี้ยังได้ข้อสังเกตจากการขุดค้นแหล่งโบราณคดีดงละครดังนี้ 1. ในหลุมขุดค้นจำนวน3หลุม ในบริเวณเมืองดงละคร และอีก1หลุม นอกเขตกำแพงเมือง ได้พบเศษภาชนะดินเผา และตะคันดินเผาหลายชิ้น โดยมีร่องรอยเขม่าไฟแสดงว่าใช้งานแล้ว อันเป็นหลักฐานว่ามีการอยู่อาศัยของคนในสมัยโบราณอย่างแน่นอน แต่ไม่พบเศษกระดูกสัตว์อันเป็นหลักฐาน และแสดงให้เห็นถึงลักษณะการดำรงชีวิตเลย อย่างไรก็ตาม ก็ได้พบเมล็ดข้าวสารที่ถูกเผาจนเป็นถ่าน ซึ่งอย่างน้อยก็แสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่า ข้าวก็เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของคนในสมัยโบราณที่ดงละคร 2. ชั้นดินของการอยู่อาศัย ในสมัยโบราณบริเวณในเมืองดงละครก็มีเพียงสมัยเดียว และน่าจะมีระยะเวลาไม่ยาวนานนัก แต่ก็ได้พบว่า บริเวณนอกแนวคูและกำแพง หรือว่านอกเมือง ร่องรอยการอยู่อาศัยนั้นก็มีต่อมาอีกถึงสมัยหลังๆดังได้พบเศษภาชนะเคลือบ และพระพิมพ์แบบศิลปะลพบุรีที่นอกเมืองดงละคร จากข้อสังเกตเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าในเมืองดงละครนั้นไม่น่าจะเป็นชุมชนใหญ่นักและอาจจะเป็นพื้นที่มีหน้าที่เฉพาะอย่างหรือสำหรับคนเฉพาะกลุ่ม โดยไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของประชาชนส่วนใหญ่และไม่น่าจะใช่ศูนย์กลางเกี่ยวกับศาสนาหรือว่าความเชื่อ และในทั้งนี้เพราะพบศาสนสถานเฉพาะนอกเมืองเท่านั้นเอง ซึ่งอย่างไรก็ตาม เครื่องเคลือบเปอร์เซียที่พบแสดงว่าชุมชนโบราณดงละครก็น่าจะมีความสำคัญในเครือข่ายการติดต่อแลกเปลี่ยนค้าขายกับต่างประเทศจึงได้ครอบคลุมมาถึงด้วย และพิจารณาร่วมกับผลการศึกษาของอาจารย์ทิวาสุภจัญญา และอาจารย์ผ่องศรีวนาสิน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ระหว่างแหล่งโบราณคดีสมัยทวารวดีกับชายฝั่งทะเลเดิมของที่ราบภาคกลาง โดยที่ได้พบว่าดงละครนั้นเคยเป็นเกาะอยู่ในอ่าวไทย จึงได้เกิดข้อคิดเห็นว่ามีชาวต่างประเทศเข้ามาทางทะเลเพื่อติดต่อค้าขายกับชุมชนโบราณ ในแถบภาคตะวันออกของไทย โดยดงละครนั้นอาจเป็นชุมชนที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับระบบติดต่อค้าขายในลักษณะเมืองท่า หรือจุดแวะพักแห่งหนึ่งในตอนบนของอ่าวไทยช่วงในสมัยพุทธศตวรรษที่ 15-16 ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ชุมชนโบราณแถบตะวันออกของไทยก็เป็นชุมชนที่ระบบการแลกเปลี่ยนค้าขายในระยะทางไกลให้ความสำคัญและต้องการติดต่ออีกด้วย กล่าวโดยทั่วไปแล้วผลสรุปเบื้องต้นทางวิชาการ ที่ได้จากการศึกษาแหล่งโบราณคดีดงละครนั่นก็คือพบว่าแหล่งโบราณคดีนี้น่าจะเริ่มต้นราวพุทธศตวรรษที่ 15-16 หรือว่าคริสตศตวรรษที่ 9-10 โดยที่เรียกได้ว่า เป็นสมัยทวารวดีตอนปลาย และได้เกิดขึ้นมาในลักษณะเป็นชุมชนไม่ใหญ่นัก อย่างไรก็ตามชุมชนโบราณดงละครนี้ก็มีความสำคัญในระดับหนึ่งและน่าจะมีความสัมพันธ์กับชุมชนร่วมสมัยกันที่มีขนาดใหญ่และมีระดับสำคัญกว่า เช่นชุมชนโบราณที่อำเภอโคกปีบจังหวัดปราจีนบุรี และเมืองระดับศูนย์กลางอื่นๆแถบลุ่มแม่น้ำบางปะกงซึ่งนอกจากจะมีชุมชนใหญ่กว่าแล้ว ยังได้พบหลักฐานถึงสมัยที่เก่าแก่กว่า คือราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 อีกด้วย กล่าวอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในขณะที่สันนิษฐานว่าเมืองดงละครนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากประชากรส่วนหนึ่ง จากชุมชนในพื้นแผ่นดินได้ขยายออกมาสร้างชุมชนใหม่ เพื่อร่วมในระบบติดต่อค้าขายทางไกล ที่ได้ใช้เส้นทางเดินเรือทะเล สำหรับจังหวัดนครนายกนั้น เป็นจังหวัดที่มีหลักฐานในการอยู่อาศัยของมนุษย์ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งมีการพบแหล่งโบราณคดีพื้นที่รวม 85 แหล่ง โดยที่เป็นแหล่งโบราณคดีที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้ว 4 แหล่ง และที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน 81 แหล่ง โดยมีแหล่งโบราณคดีที่มีชื่อเสียง นั่นก็คือแหล่งโบราณคดีเมืองดงละคร ซึ่งเมืองโบราณเมืองดงละครนั้น ตั้งอยู่ในตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยที่เป็นเมืองโบราณ สมัยทวารวดี ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 16 โดยที่ผังเมืองนั้น มีลักษณะเป็นรูปไข่ หรือว่ารูปวงรี มีคูน้ำคันดินรอบล้อม ซึ่งกรมศิลปากร ได้ประกาศขึ้นทะเบียน เป็นโบราณสถานที่แห่งชาติ เมื่อในวันที่ 8 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2475 โดยตำนานเมืองดงละครนั้น ก็เชื่อว่าเป็นเมืองลับแล เพราะในเวลากลางคืนก็จะได้ยินเสียงดนตรีมาจากป่า คล้ายกับมีคนเล่นละคร จึงได้เรียกว่าดงละคร ส่วนอีกตำนานหนึ่งก็คือ มีชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งมีอาชีพตัดฟืน ได้หลงเข้าไปในเมืองลับแล และก็หาทางกลับออกมาไม่ได้ จากนั้นจึงได้ตัดสินใจอยู่กินกับหญิงสาวนางหนึ่ง และได้มีลูกด้วยกัน ซึ่งในวันหนึ่งนั้น ชายดังกล่าวนั้นก็ได้พลั้งทำผิดกฎของเมือง จึงต้องให้ออกจากเมืองไป และก่อนออกจากเมืองนั้น ภรรยาของชายตัดฟืนก็ได้มอบห่อผ้าสองห่อให้นำติดตัวมา และได้กำชับเอาไว้ว่าให้แกะห่อผ้าเมื่อถึงบ้านแล้วเท่านั้น ซึ่งในระหว่างทางนั้น ชายคนตัดฟืนเกิดอยากรู้สิ่งของภายในห่อผ้า และหลังจากนั้นจึงได้แกะห่อผ้าออกดู พอที่แกะออกแล้ว แต่ก็พบว่าเป็นทราย จากนั้นจึงได้เททิ้งเอาไว้ และก็เหลือผ้าอีกห่อที่นำกลับมาเปิดบ้านของตน และก็ได้พบว่า ในห่อผ้านั้นมีทองคำจำนวนหนึ่งบรรจุอยู่ จากนั้นจึงใช้ทองคำเหล่านั้น เพื่อเลี้ยงตัวเองและดูแลมารดาไปตลอดชีวิต พร้อมทั้งได้สร้างวัดขึ้น ณ บริเวณที่เททรายทิ้ง จึงเรียกว่าวัดหนองทรายทอง ซึ่งได้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของดงละคร ค่ะสำหรับเรื่องราวกฎแห่งกรรมในคลิปนี้ได้จบลงไปแล้ว และดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และถ้าวันนี้ดิฉันได้อ่านผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ